ร้านนี้ค่ะเป็นร้านขายกางเกงผู้ชายซะส่วนใหญ่นะเนี่ย ขายเสื้อผ้าผู้ชายค่ะ อันนี้ออกแนวเป็นกางเกงบอลกางเกงบ็อกเซอร์อะไรอย่างงี้นะ นี่นะเกงบอลนะ อะไรอย่างนี้นะ ขายเป็นกางเกงทหารกางเกงอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งคนก็เห็นไหม มันเลือกซื้อเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า คงถูกอะ ถามราคาหน่อย กางเกงขายตัวเท่าไหร่คะ อ่ะแบบนี้ลายดอกอย่างเงี้ย119 บาทอ๋อไหมคุณผู้ชม กางเกงขาสั้น119 บาทใส่อยู่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะสบายๆนะคะ วันนี้ขายดีไหมคะ หรอพูดทำไมล่ะหลายร้านนะขายบอกว่าเงียบนะช่วงนี้อ่ะแต่ว่าเงียบขายได้แล้วเนาะโอเคค่ะ ไม่กลัวแล้ว ขายของนะคะ ขายดีๆนะ คะ อะไรนะ พาคุณผู้ชมเนี่ย มาเที่ยวตลาดนวลจันทร์ไง <laughs> โอเค เดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อดีกว่า ให้คุณป้าก็ขายของเนาะขายดีๆแล้วกันค่ะ ป้าต่อเลยดีกว่านะ เมื่อกี้เนี่ยก็มี หลายอย่างแล้วใช่ไหมอ๋อร้านนี้ เป็นอ c เซสซอรี่กันบ้างสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ นี่เลย กระเป๋า นะมีกระเป๋าหลายแบบมากเลยอะ มีตั้งแต่เป็นตุ๊กตา <laughs> มีแบบว่าตุ๊กตาเป็นคนๆด้วยมี fur เห็นไหม หนาวมากเลยนี่ แบบหนาวๆก็ใส่แบบว่า winter อะไรอย่างนี้นะคะ กระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กระเป๋าเล็กๆ มีทุกแบบเลย น่ารักน่ารักนะคะ นี่เลยนะคะมีกระเป๋าหนังกระเป๋าอะไรนะเต็มไปหมดเลย นี่เป็นลิง ไม่น่าใช่กระเป๋านะอันนี้น่าเป็นของประดับร้านเขา รวมไปจนถึงก็แต่กระเป๋าใบเล็กมากกระเป๋าใบใหญ่เป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางก็มีนะคะสำหรับร้านนี้ร้านขายกระเป๋า เอาล่ะเราไปกันต่อดีกว่าค่ะ แอบเห็นว่าร้านข้างๆเนี่ยมีเสียงดนตรีได้ยินไหม เขาต้องขายเพลงกันแน่เลยไปดูกันดีกว่าเขาขายอะไรกันนะ อ๋อนี่ไง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะ แอบเห็นว่าร้านนี้ขายรีโมททุกยี่ห้อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่มีของเล่น แล้วก็มีพวกที่ชาร์จแบตที่หนีบผมนะ คือขาดเหลืออะไรที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สามารถเดินมาร้านนี้แล้วก็ หาซื้อกันได้นะคะ นี่เลย ต่อมาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นขายของจิปาถะนะมีของเล่นมีกระเป๋าตังเข็มขัดอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะ อันนี้ ร้านนี้ขายอะไรเนี่ย ขายเสื้อผ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงกันบ้างเนาะ อันนี้นะคะร้านนี้ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงนี่เลย เข้ามาดูกันโอ้มีลูกค้าอยู่ด้วยอ่ะนะ อ๋อนี่ไง นี่ไง เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยมีหลายแบบมากเลยนะ ดูแม่ค้าเขากำลังขมักเขม้นกับการขายของอยู่เลยค่ะ เนี่ยเราถามดีกว่าเขาขายเสื้อตัวเท่าไหร่แม่ค้า ตัวนี้เท่าไหร่ ฮะ199เองคุณผู้ชม นะเสื้อผ้าน่ารักราคาประหยัดแบบนี้นะคะขายดีไหมวันนี้ ได้เรื่อยๆนะเห็นหลายร้านเขาบอกว่าเงียบร้านนี้เงียบไหม ไม่เงียบนะร้านนี้ไม่เงียบไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่เงียบนะโอเคโอเคขายดีก็ดีแล้วนะคะขายดีๆแล้วกันนะคะค่ะไปเราไปดูร้านอื่นกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม มีอะไรบ้างต่อไปนะคะ เอาล่ะอันนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นแฟชั่นเป็นพวกเสื้อผ้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยที่ขายไม่ได้เลยก็ต้องเป็นพวกอ c เซสซอรี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าร้านนี้ขายอะไรบ้าง นี่เลยค่ะร้านนี้เขาขายอ c เซสซอรี่จริงๆค่ะคุณผู้ชมเป็นพวกที่คาดผมพวกกิฟต์พวกอะไรนะคุณผู้หญิงนะ อุ้ยเราแอบเห็นว่าสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่อะคะ พวงกุญแจขายพวงกุญแจด้วยเหรอคะ เป็นพวงกุญแจแบบไหนอะคะมีแบบสำเร็จไหมเราอยากเห็นจังเลยอะอ๋อเป็นแบบนี้ นี่นะคะเป็นพวงกุญแจทำเองทุกเส้นเท่าไหร่คะ39เส้นละ39 บาทอ๋อนี่ก็คือเป็น handmade ทุกชิ้นเลยอันนี้ก็คือเป็นร้านเดียวกันใช่ไหมคะ อ๋อนี่เลยนี่เลยอ๋ออยู่ฝั่งนี้อ่ะพวกสร้อยใช่ไหมคะ แล้วกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งเนี่ย39 บาทนี้ใช้เวลาทำเท่าไหร่15 นาทีเหรอมันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ยทำเร็วมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วขายดีไหมวันนี้ เรื่อยๆนะแสดงว่าเรื่อยๆทุกร้านเลยนะโอเคขายดีๆแล้วกันนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า นี่เลยร้านนี้ที่เขาบอกไงว่าเขาถัก15 นาทีแล้วเขามาขายร้านนี้ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะโอ้หนูแอบเห็นว่าฝั่งนู้นเขานั่งถักพวงกุญแจแล้วนี่คุณพี่ทำอะไรคะ ทำสร้อยคออ๋อก็คือทุกชิ้นแถบนี้ก็คือทำเองหมดเลยเหรอ อะไรนะคะ ทำเองทุกชิ้นเลยราคาเท่าไหร่คะเอากำไรข้อมือที่พี่ทำอยู่ อันนี้เหรอ เส้นละ100เส้นละ100เดียวสำหรับ handmade ถือว่าเป็นราคาที่ประหยัดมากๆเลยนะคะแล้วก็จะได้เส้นนี้เมื่อกี้พวงกุญแจ15ทีมพี่ทำนี้เท่าไหร่ จริงเหรอ เหรอ โอ้ ทำแป๊บเดียวเองเก่งมากๆเลยอะตบมือให้ ขายดีๆแล้วกันนะคะแอบเห็นป้ายเปิดสอน คือยังไงคะคือถ้าหนูอยากเรียนก็สอนที่นี่เลย อ๋อราคาคอร์สละ1,500นะคุณผู้ชมถ้าอยากถัก สร้อยคอสร้อยข้อมือนะ15 นาที20 นาทีก็เสร็จเนาะ มาสมัครที่นี่ได้มานั่งเรียนที่นี่ได้นะไม่ไกลไม่ไกลนะคะโอเคโอเคขอบคุณมากค่ะ อะไรคุณผู้ชมแล้วนอกจากพวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะคะ ที่เมื่อกี้เราพาไปเดินดูกันแล้วเนี่ยในตลาดสดนวลจันทร์ที่นี่นะคะ ก็ยังมีสินค้าเป็นอาหารสดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งไก่มีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งผักนะคะ รวมไปจนถึงนี่เลยฝั่งนี้ก็จะมีไข่ไก่ข้าวสารนะคะ ขายคือพูดง่ายๆว่า อาหารที่เราเนี่ยไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยบางทีมันไม่สดเท่าซื้อในตลาดไง เพราะฉะนั้นนะคะนี่เลยในตลาดเนี่ยก็ยังมีสินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเลือกกันดูแล้วกันนะคะสำหรับเย็นนี้จะทำอะไรกินดีก็ลองมาเดินเลือกกันที่ตลาดสดแบบนี้กันดูแล้วกันนะคะ
เมนูเด็ก เมนูเด็ก สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบบีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเมนูสลัดแฮมปูอัดค่ะ ส่วนประกอบจะมีปูอัด ผักกาดหอม มะเขือเทศ น้ำสลัด ข้าวโพด แครอท แล้วก็แฮมค่ะ มาทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ อย่างที่สองใส่แครอทค่ะ ตามด้วยแฮมค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้จะใส่จาน โอเค ทีนี้จะใส่จานค่ะ จะ จัดแบบนี้ แล้วก็ วางให้เต็มเต็ม ประมาณนี้ก็ได้ ค่ะ ทีนี้ใส่น้ำสลัดค่ะ ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้ ตกแต่งหน้าด้วยปูอัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ครั้งหน้า น้องเบบีจะมาทำอะไร ให้ท่านผู้ชมดูติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไง กินพูดถึงร้านแพนเค้กไง เอ้า อะไรอะเอาไปแต่ว่าทำฟันทำผม
ไม่ทำเล็บด้วยโอเคไหลนะ
อ่ะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ปาล์มเดี๋ยวปาล์ม ปิดเบรก ปิด
ช้อน
นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อน